เจนนี่รัชนกควงน้องยูจินลงใต้ไปเยี่ยมตา พาลูกสาวไปเจอหน้าตา เจนนี่รัชนกควงน้องยูจินลงใต้ไปเยี่ยมพ่อ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมด เป็นโมเมนต์ดีต่อใจเมื่อลูกทุ่งสาวสุดฮอตเจนนี่รัชนก พาลูกสาวน้องยูจินและสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลลงใต้ไปเยี่ยมคุณพ่อ พร้อมเผยภาพสุดอบอุ่นและแคปชั่นว่า เยี่ยมพ่อท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์บอกเป็นภาพที่น่ารักมากๆ ซึ่งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ผ่านทางเพจน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไว้ว่า ก่อนอื่นต้องขอบคุณหากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากน้องกำลังจะล้มและต้องกราบขอโทษแทนพี่เลี้ยงของยูจินด้วยค่ะ ที่พูดว่าไม่อนุญาตให้จับตัวน้องเนื่องจากน้องยูจินไม่สบายมีน้ำมูกเลยเป็นห่วง จึงพูดแบบนั้นออกไป แต่จากการสอบถามพี่เลี้ยงและเพื่อนๆของเจนนี่อีก2คนที่อยู่ในเหตุการณ์ เรื่องที่น้องจะล้มไม่เป็นความจริง แต่สาเหตุมาจากน้องยูจินกำลังเล่นอยู่ แต่ทางพี่ที่โพสต้องการจะจับน้อง วงเล็บโดยที่พี่เลี้ยงไม่ทราบเจตนาว่าจะจับเพื่อถ่ายรูปหรืออย่างไร เพราะตอนนั้นน้องกำลังเล่นอยู่ค่ะ และญาติๆของพี่ต้นโพสประมาณ 2-3 คนก็กำลังถ่ายรูปน้อง เลยคิดว่าจะจับไปถ่ายรูปเลยห้ามไปก่อน และต้องกราบขออภัยหากเพื่อนๆและทางพี่เลี้ยงเข้าใจผิดในส่วนนี้พอทุกคนก็ยังยืนยันตามที่เห็นค่ะสำหรับเรื่องแบบนี้เจนนี่มองเห็นถึงเจตนาทั้งสองฝ่ายสำหรับพี่ต้นโพสเจนนี่เข้าใจดีค่ะว่าเสียความรู้สึกที่โดนห้ามจับน้องและสำหรับพี่เลี้ยงเจนนี่ก็เข้าใจเจตนาพอเขาบอกว่าน้องกำลังเล่นเลยเป็นห่วงหากใครมาจับหรืออุ้มในขณะที่เขากำลังสนุกทุกอย่างล้วนมาจากความเป็นห่วงน้องค่ะเพราะเหตุการณ์ล่าสุดคือน้องโดนจับแก้มมาแล้วมีพริกติดหน้าน้องจากมือคนที่จับพี่เลี้ยงคงกลัวว่าจะเกิดขึ้นซ้ำเลยต้องพูดห้ามไว้ก่อนเจนนี่เข้าใจดีว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกต้องกราบขอโทษจากใจจริงในส่วนนี้ค่ะแต่สิ่งที่เจนนี่ไม่โอเคคือการพาดพิงถึงความดังแล้วลืมตัวเจนนี่ไม่แน่ใจว่าพี่กำลังว่าน้องหรือว่าเจนนี่เพราะถ้าว่าเจนนี่นั่งระบายสีไม่ได้เห็นเหตุการณ์ไม่น่าจะเอามาเหมารวมแล้วเอาไปโพสต์กันแบบนี้สำหรับเจนนี่เองไม่เคยลืมตัวว่าตัวเองดังมาจากอะไรไม่เคยลืมตัวว่าตัวเองเป็นใครและไม่เคยทะนงตัวว่าตัวเองวิเศษกว่าใครๆเจนนี่อยากให้พี่ๆทุกคนแยกระหว่างความดังกับการเลี้ยงลูกออกจากกันต่อให้ดังหรือไม่ดังทุกคนก็มีวิธีเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันไปค่ะในส่วนนี้และจะระมัดระวังในครั้งต่อๆไปค่ะ